เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับ Minere Around สำหรับวันนี้เรามี challenge ค่ะ ที่จะทำ สามสิบ วัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทกินยังไงให้พอ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Minere Around ด้วยนะคะ
เริ่มต้นจากมิเร่นะคะ ก็ไปที่ห้างสรรพสินค้าเพื่อไปซื้อแบบวัตถุดิบนะคะ มาเก็บเอาไว้ก่อน เบื้องต้นตอนเช้านี่เรามาดูนี้ก่อนนะคะ ก็คือเราแวะไปซื้อไข่ไก่นะคะ ไปซื้อไข่ไก่มาหนึ่งแผงนะคะ เป็นไข่ไก่เบอร์หนึ่งนะคะ หนึ่งแผงก็ราคา เก้าสิบสี่ บาท ไข่ไก่แล้วนะคะ เราก็ยังซื้อไข่เยี่ยวม้ามาหกฟองนะคะ เขาก็จะขายสามฟองยี่สิบ เราจะมาบอกนะคะว่าเราไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ซึ่งวัตถุดิบตอนแรกเรามาดูนี่ก่อนนะคะ หมูบดนะคะ อันนี้คือกลับมาแล้วก็เอามาใส่ใส่กล่องไว้เรียบร้อยเตรียมไปแช่ตู้เย็นนะคะ หมูบดนี่ก็จริงๆไม่ถึงกิโลนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ดูราคาสักครู่นึง หมูบดนะคะ แปดสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ ก็ประมาณโลเอ่อไม่ถึงโลนะคะ ส่วนอกไก่นะคะ เราก็ซื้อมาหนึ่งกิโลนิดๆนะคะ ประมาณสี่สิบแปดบาทนะคะ ก็เอามาแพ็คใส่กล่องไว้เรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้หั่นนะคะขี้เกียจค่ะเดี๋ยวค่อยหั่นนะคะ อันนี้เราก็จะเตรียมเอาไปแช่ช่องนะคะ แช่แช่ตู้เย็นนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังซื้อ หมูนะคะ มาประมาณเกือบหนึ่งกิโลเหมือนกัน เอิ่มรู้สึกเราจะซื้อมาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ซึ่งหมูเนื้อแดงอันนี้มันโลละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาเตรียมหั่นแล้วก็หมักหมูทิ้งเอาไว้เพื่อทำกับข้าวนะคะ นอกจากนั้นนะคะ นอกจากเราซื้อไข่ซื้อของสดอันนี้แล้วนะคะมิเล่ก็ยังซื้อ นี่ค่ะปลากระป๋องนะคะเซนเซอร์แบรนด์ก่อนนะคะ ก็คือเราก็เลือกที่มันแบบยี่ห้อไม่แพงมากนะคะ ก็อันนี้มันกระป๋องละสิบสองบาทเท่านั้นเอง เราซื้อมาทั้งหมดสี่กระป๋องนะคะ วุ้นเส้นวุ้นเส้นขอไม่โชว์แบรนด์นะคะ ซื้อมาสองห่อห่อละสิบเอ็ดบาท นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีเส้นหมี่นะคะ เป็นเส้นหมี่แห้งแบบนี้นะคะ แบบเวลาเอามาทำกับข้าวนะเผื่อจะทำผัดซีอิ๊วหรืออะไรก็ตาม แล้วก็ยังซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาด้วยนะคะ คือไม่ได้ชอบรสนี้นะคะ เวลาเอามาผัดแล้วก็ใส่ผงมันเนี่ยก็ค่อนข้างอร่อยเลยทีเดียว อืมต่อไปนะคะ เราก็จะมาหั่นหมูกัน เดี๋ยวอันนี้ที่เห็นไข่ไม่มีอะไรนะคะ ตอนซื้อมาคือมันแตกนะคะ เราเสียดายเราก็เลยเอามาแบบซุกเอาไว้ตรงนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะหมักในนี้เลยนะคะทุกคน
เอาละค่ะ ก็มาถึงขั้นตอนการหมักหมูนะคะ ที่เห็นไข่อยู่หนึ่งฟองนี้ก็คือที่มันแตกไปเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มไข่นะคะ แล้วก็ บอกก่อนว่ามิเนเร่เนี่ยไม่ใช้ผงชูรสแล้วก็ไม่ใช้น้ำปลานะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะใส่ไข่เพิ่มลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ผงนุ่มค่ะ น้ำมันหอยนิดหน่อยตามสูตร ไม่มีสูตรหรอกจริงๆแล้วอะ <laughs> ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียว พริกไทยค่ะ นิดหน่อยนะ แล้วก็ล้างมือค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็หมักไปเลยจ้า หรือบางคนก็ใส่ถุงมือก็ดีค่ะ
เอาละค่ะทุกคนก็เรียกได้ว่าเราก็เตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะทำ challenge นะคะ สามสิบ วัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท รอดไม่รอด เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวเราก็จะเตรียมเอาหมูที่หมักแล้วนะคะ รวมถึงไก่ที่เราซื้อมานะ แล้วก็หมูสับนะ แล้วก็พวกเส้นหมี่อะไรต่างๆปลากระป๋องนะคะ ไปเก็บเข้าที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม challenge ในวันพรุ่งนี้กันค่ะ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Minere Around ด้วยนะคะ